สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ปันดงเฮงสวัสดีครับ
ป้าดวงเฮง
ะ
วันนี้สิบสาม
ใช่ค่ะ
กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์นี่ครับ มืออื่น
มื่นบ่ ค่ายกับค่ายตัว
หลัง หลังผ่านวาเลนไทน์บัดนี้ก็สิเป็นรุ่นเลขต่อแล้วบัดนี้
อ่า รุ่นเลขตอนแล้ว
ครับ ใกล้ๆกัน จังว่าไก่ฮอดมือฮอดเว้นแล้วเป็นจังไดจักจักมือแล้วแต่บ่ได้ลงอยู่ครับนี่
อืม
ตั้งแต่บ่ทันได้ลง
ลายมือแล้วดิ
ร่วมอาทิตย์ละอาทิตย์ได้ไหมคะ
ลายมือแล้ว
เนาะ
สาม
ค่ะอุ้ยแต่หนูไม่ได้ลงเลย ตั้งแต่อยู่กรุงเทพสัมภาษณ์
อ่า ใช่
อ๋อ
ครั้งเดียวแล้วไม่ได้ลงเลย
ครั้งเดียว
แนนพารวยไม่ได้ลงเนาะ
อืม
ใช่
แต่วันนี้มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ร้านสาวร้านสาวคนสวยมาแล้ว
หลานสาวคนสวยมาแล้ว
อ่าร้านสาวคนสวยมาแล้ว
ผู้อืดสืด
ครับ เอาคือในยินว่ามือนี่ป้าหนองเฮงจะฟัน ฟัน มือนี่สิฟันแม่นบ่ครับมือนี่
บ่ คันฟันมันสิเป็นตัวเดียวดิอันนี้คือเฮาเน้นซะ
บ่ อ๋อ เน้นแม่นบ่ครับ
อ่าเฮาเน้นเฮาเน้นซะ
ครับ หลังจากคลิปก่อนหน้านี้หลังจากนั้นกับ ฝันเก็บรวบรวมของคุณมาเรื่อยๆ
จ้า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินมาแววว่ามื้อนี้คือว่าสิเปิดเผยโฉมหน้า ให้ FC อะไรเบิ่งแหม
เปิดเผยโสมหน้าให้ FC เบิ่งว่า
ใช่ค่ะ ว่ามิสออดาร์นะมิสออ
มิดออดัส
โอ้ยตายห่า
ดาร์จะสวยงามขนาดไหนนะ
ว่ามิดออดัสปี 2525 เอ้ย
อืม
ใช่ไหมคะ
บ่แม่น
ปีนั้นมันปีเท่าไหร่ผู้ใดโดนแล้ว
โดนแล้วเนาะประมาณปี 2500
โดนแล้วโดน ยี่ประมาณยี่สิบยี่สิบสองประมาณยี่สิบสอง
ยี่สิบสองบ่แนนพะรวยยังไม่เกิดนะถ้ายี่สิบสองน่ะ
ตอนนั้น ยังไม่เกิดค่ะยังเป็นวุ้นอยู่
เออ
เอาช่วงนั้นก็แค่ยี่สิบปีนะ
ก็ยัง
อ๋อ
ครับ
ไม่เกิดแม่ก็
ค่ะ
ยี่สิบปียี่ยี่สิบสอง
ยังไม่ได้แต่งงาน
อ๋อ
ปี
ตอนนั้นยี่สิบสองปี
ค่ะ
ยี่สิบสองปี
แมันบ่ครับ
ช่วงนั้นน่ะ
ค่ะ
ครับ
ยี่สิบสองปี
ค่ะ
ครับ ตอนนี้หกสิบ
เดี๋ยวนี้หกสิบ
ค่ะ
ผ่านมาแล้วสามสิบแปดปี
พอดี
บุย
ไม่นานนะ
แนนเกิดได้ยัง
ยังไม่เกิดค่ะหนูเกิดสองเจ็ดค่ะป้า
นั่นแหละ ถูกไหม
เออ
เออสองเจ็ดก็เท่ากับลูกชาย โอ้โอ้โอ้เกิดก่อนลูกชายอยู่
ค่ะ
ครับ
ลูกชายเกิดสามสิบ
ค่ะ
ผ่านมาแล้วสามสิบแปดปี
โอ้โห
สามสิบแปดปีตอนนั้นน่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบปีนี้มันเท่าไหร่
นี่แหละประมาณนี้แหละประมาณ
ปีนี้หกหก
หกหก
แปดหกหกยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ครับสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
อ่า
เหรอ ถ้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอ่าถ้าเกิด ถ้าเกิดบอกว่าปียี่สิบแปดหนูก็เกิดแล้วหนึ่ง
แนนเกิด
เกิด
ปี
พอดี
หนึ่งปี
พอดีไง คนสวยกับคนสวยเจอกัน
อันนี้อันอันนี้คือประมวลผลคร่าวๆนะครับ แบบว่านางคิดปึ๊บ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 โหลดอาจสิเกิดเบอร์ก็ได้ <laughs> เอาบ่เป็นหยังครับ เอาบานี่สิให้
คันสิว่าคิดตกอีกกี่บอกเลขผิดอีกเด้อ
เอานะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรา
อ่า นี่ก็คือป้าดวงเฮงนะครับ
แอนแอนแอ
เด้อสวัสดีครับ
น ตัวจริงเสียงจริง
ค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงครับผม
ค่ะ มิสออดาร์นะคะ
เดี๋ยวยับกล้องเข้าไปใกล้ๆจักหน่อยก่อนบาดนี้
อืม
นับนับ
สิได้ยินเสียงชัดๆ
ทีมงาน
อืม
มื้อนี้ป้าดวงเฮงจะเน้นครับผม หลังจากที่หนึ่งหนึ่งงวดที่ผ่านมานี่เบ้
เน้นคักๆเพลงใดเหรอ
ย ครับ เน้นคักๆเน้นคักๆแต่ว่าบ่ค่อยมีผู้เอานำ
แม่นบ่
ครับ
เอาตัวร่องไปบ่มันสิไปตัวร่องไปจั่งซั้นบ่
เลขหนึ่งหนึ่งนี่หาผู้ซื้อยากครับผม
โอ้ยเจ้าเราเป็นน้ำเจ้าตัวว่าเอาลงอยู่บ่บ่ว่าซั่นพุ่นผู้รวย
แนนพารวยเนาะ
น้องแน่นโอ้ยขนาดโทรมาเอาแต่กรุงเทพฯพุ่นได้หมานก็หมู่หลานสาวอ่า
ถูกแบบงงๆค่ะ ถูกแบบไม่รู้ตัว
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ เป็นเลขไม่ได้ตามกระแสค่ะป้า เป็นเลขที่ซื้อติดไว้
อ่า อ่า
ไม่คาดคิด
แต่ชอบชอบ
อืม
ก็ไม่มีใครปล่อยตัวนี้
วันนั้น งวดที่แล้วยุ่งไม่ไม่คิดไม่คิด
ก็ แถบเราก็มีป้าดวงเฮง
ไม่คิดจะซื้อเลยคือ ถ้าซื้อแล้วมันพะวง เพราะว่าเพื่อผ้านี่ปวดหัวซะเหลือเกิน
ค่ะ
อืมเดี๋ยวนี้โล่งแล้ว จะขายของอย่างเดียวตอนนี้
ลงแล้ว
อ๋ออ่าเมื่อวานนี่ผมโทรมาหาป้าอยู่ประมาณแปดโมงติดต่อบ่ได้เมื่อวานนี้ได้ไปไลฟ์สดขายของบ่ครับ ขายผ้าบ่
อันเมื่อวานนี่บ่ได้ไปแต่ว่ายุ่ง
อ๋อ
ยุ่งอยู่อาจสิติดอยู่บ่
ครับ ฮะ
ติดอยู่บ่โทรศัพท์ติดบ่
เมื่อวานนี้โทษโทษ เมื่อวานนี้โทษตืดหนึ่งมั้งครับ
อืมโทรติดอยู่แต่ว่าบ่มีผู้รับแม่นบ่
ครับ แมน
อ๋อ
ติดอยู่แต่ไม่ผู้รับ
อ่าอาจสิยุ่งบ่ได้ยินน่ะนะอ่า
ครับ ก็เลยบ่ได้เข้ามาเลยเมื่อวาน
ยุ่งอยู่อ่าอ่า
ก็ดีแล้วครับมื้อนี้ก็จะมาแบบ เพราะว่า ตัวที่จะเน้นให้นี่คือคัดไว้เรียบร้อยแล้ว
คัดคัดไปแล้ว
ครับ แล้วก็
ร่วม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 ฝันฝันแบบ
ครับ
อัน
ฝันอ่าหลาย ๆ ฝันติดต่อติดต่อติดต่อกันมา
หลายๆฝันร่วมสามฝันมามาร่วมกัน
ครับ แล้วก็เอามาย่ำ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 ใส่กัน
เอามา มาวนใส่กันมาพีคอว่ามันมันตรงกันบ่มันตรงกับกับที่ที่ผ่านๆมาบ่หั้นนะที่ที่เฮาที่ย้ายให้มาผ่านๆมานะอ่า
ครับ อืม ครับ อ้าวแล้วคือว่ามีตันตาสองสามมือมานี่กับก็มีฝันเพิ่มมาอีก
ฝันฝันสามฝันแล้วเด้
สามฝันแล้วมันบ่ครับสามคืนสามฝัน
อ่า สามคืนสามฝันแล้ว เบอร์เช้านี่วันพระก็ได้ ก็ได้ได้ตัวหนึ่งเพิ่นสิแม่นเลขก็บ่เฮือลูกขึ้นฮอดแต่ว่าเมื่อวานคุยกันกับลูกอยู่เมื่อวานนี่บ่ได้โดนนะบ่ได้โทรหาลูกนะก็ได้คุยกันอยู่เมื่อวานนี่
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี่อืมก็ได้โทรหาคุยกันว่ากำลังสิมาเล่นดนตรีอยู่บางแสน
ครับ
งานแต่งว่าซั่นเขาจ้างมางานแต่งก็เลยสิมาเล่นดนตรีอยู่บางแสนเมื่อคืนนี่
ครับ
คืนว่านนี่แหมเมื่อคืนนี่เออเมื่อคืนนี่แหละเล่นอยู่บางแสนน่ะ อืมมาเล่นอยู่กำลังแม่ยามมื้อแลงแม่ก็เลยโทรหา
ครับ
อืมก็เลยนั่นแหละคุยกันแล้วซื่อๆดอกผู้เฒ่านี่
ครับ
อืมแล้วก็เลยมาร่วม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 กันก็เลยมาเคลียร์ออกให้เบิ่งว่ามันเป็นฝันมันสิเป็นเลขบ่คือบ่เลขมันคล้ายๆกันเฮาก็เลย อันใดที่มัน มันสิแม่นนำกันก็เฮาก็ตีเป็นเลขใส่ในนี่ล่ะ
ครับ
อ่า อย่าว่าเด้อเปิดหน้ามื้อแรกอย่าว่าเด้อให้เขาเด้อยายเด้อให้
<laughs> เปิดนางวันแรก
เปิดหน้ามื้อแรกให้ยายยายพักเขาคักๆเลย
ให้
เนาะน้องแนน
ให้ยายสุกให้ยายสุกใส่เนาะให้ยายสุกใส่
ใช่ค่ะซุกใส่
อ่าให้ยายสุกใส่เด้อ
ครับ ให้ยายยายป้าขายหนาเด้อเนาะ
ยายป้าขายหนาเด้อ ยายป้าขายหนาเด้อยายลูกสาวขายหนาเด้อ
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวนะฝันสุดท้ายฝันล่าสุดที่ฝันมือเศร้านี่แม่นบ่ครับ
จ้ะ
ที่ฝันมือเศร้านี่อ่าข่าวๆที่ผู้เห็นข่าวๆคือ ที่ลูกชายมานี่เนาะ
อ่า เฮฝันว่าลูกชายมาลูกชายมาแล้วอัน เอาเอาฝันแรกก่อนเป็นหยังฝันว่าไปอยู่บ้านหลัง
ฝันเอาหมายถึงว่าฝันแรกที่ต่อจากคลิปที่แล้วบ่ครับ
แม่น
เอาเอา
ฝันแรกวังสามสี่มื้อนี่ล่ะ
ครับ ครับผม
บ่แม่นแม่นบ่แม่นที่เฮาทายกันแต่ก่อนบ่แม่นต่องวด
บ่เป็นตองงวด บ่เป็นตองงวด
ฝันมื้อฝันคืนแรกของของเถียวบ่ทันได้ทาย
ครับ
อ่า ฝันว่าไปในบ้าน ไปบ้านญาติกันล่ะ
ครับ
อ่า ไปนอนนอนเปเล่นอยู่ใต้ถุนบ้าน
ครับ
ตะกี้บ้านเขาเจ้ามันสิยกสูงอันนี้นอนไปนอนมาเลยถามว่า เอ้ายายแอวยายแอวว่าซั่นว่าบ้านเลขที่เจ้าเท่าใดว่าซั่นข่อยบ่ฮู้จักบ้านเลขที่ข่อย เจ้าไปถามเฮียนอีนางไปว่าซั่นเขาฮู้ดีว่าซั่น
อืมครับ
ถามเฮียนอันไอ้นางไป เขาฮู้ดีว่าซั่นเอ้าจังไดจังสิบ่ฮู้เด้บ้านเลขที่เจ้าของว่าซั่นว่า
ครับ
ข่อยบ่ฮู้จักอีหลีข่อยจำบ่ได้ว่าซั่นอ่าบ้านเลขที่เรานะมาอันนี้ที่จริงนะบ้านเลขที่เราเนี่ยหนึ่งศูนย์เจ็ด
บ้านเลขที่ยายแอ๋ว
แมน
หนึ่งศูนย์เจ็ด
บัดนี้เฮาก็เลยมาบ้านไอ้นางมาถามว่าบ้านยายแอ๋วบ้านเลขที่หยังว่าซั่น
ครับ ครับ
อ่าก็บ่ทันได้เว้ากันหรอกก็ฮู้เมื่อก่อนหวานนาง
ตื่นก่อน
ตื่นน่ะบัดนี้บ้านเลขที่ของไอ้นางเนี่ยหนึ่งสองหนึ่ง
ครับ อืม ตอนแรกถามบ้านเลขที่ยายแอ๋วยายแอ๋วบ่ฮู้จักบ้านเลขที่เจ้าของ
แมน
ก็เลยบอกว่าให้ไปถามยายนาง
ไปถามเฮียนั่นไปว่าซั่นอ่าไปถามเฮียนั่นไปว่าซั่น
ไปถามเฮียนนั่น ครับก็เลยไปถามเฮียนนั่นเฮียนนั่นพันเป็นบ้านเลขที่หนึ่งสองหนึ่ง
แมน
ครับ
อ่า
แต่จริง ๆ ตอนแรกเลยที่จะถามคือถามบ้านเลขที่ยายแอ๋ว
แมน
บ้านเลขที่ยายแอ๋วนั่นคือหนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
ครับ แต่ในฝันนั้นยายแอ๋วจำบ้านเลขที่เจ้าของบ่ได้
แมนบาดนี้อั่นพอดีอั่นฝันสองมาอีก
ครับ ฝันต่อมาอีกขึ้นต่อมา
ฝันต่อมาอีก ฝันว่าภาคการเมืองเขามาอั่นเขามาซุ่มนุ่มอยู่นี่ เขามาเปิดโตอยู่อยู่สี่แยก
สี่แยกตรงหน้าบ้านเนี่ย
สี่แยกตรงหน้าบ้านหมู่วัดนี่
ครับอ๋อ
แยกวัดวัด
ทาง
นาคนาคนี่
ทางเขาวัดป่านฤนาถ
อ่า
ครับ
เขาก็ประกาศให้ว่าคนก็หลายเป็นว่าเขาซุ่มนุ่มกันอยู่หันว่าเขาเขามาเปิดตัวผู้สสสมัครว่าซั่น
ครับ ครับ ครับ
สิสมัครสสว่าซั่นเขามาหาเสียงมาหยังมานี่เขามาเว้าอยู่นี่แล้ว เขาสิย้ายไปนะคะว่าซั่น
จะไปหาเสียงต่ออยู่ที่นะคะ
สิไปหาเสียงต่ออยู่นะคะ
ครับ
เฮาก็นํไปกันนํไปอีกนํเขาไปนะคะ
อืม ไปเบิ้งเขาหาเสียง
ไปให้เขาไปฟังเขาหาเสียง
ไปฟังเขาหาเสียงครับ
อ่า บาดนี้ ขี่รถคันนี้ล่ะ ไป
สามเจ็ดศูนย์ห้านี่
แม่น
อีเขียวทะเบียนสามเจ็ดศูนย์ห้านี่เนาะ
จ้า
ครับ
ไปแล้วแล้วนั่นเขานี่แล้วรถบ่ติดสตาร์ทบ่ติดในบาดนี่ในฝัน
ครับ
รถสตาร์ทบ่ติดเฮ็ดจั่งใดก็บ่ติดหาโอ้หวนขึ้นคนบรรณคามา
อื
<laughs> มาอยู่ซอย
ม มาอยู่ซอย
มา มาอยู่ให้มันติดน่ะ
ครับ
เออก็เลยนั่นล่ะคือฝัน บาดนี้เมื่อวานนี่ฝันคือฝันมันฝันเป็นจริงเนี่ยค่ะเนี่ย
อืม
เมื่อวานนี่ขี่ไปบ้านนาคา
ไปนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงไปนะคะ
อันนี้คือเรียกไปบ้านนาคาสิกลับมารถสตาร์ทบ่ติด
ครับ โอ้ยฝันเป็นจริงคัก
สองสองทุ่มมาหอดบ้านเพิ่นหารถมาพ่วงให้มามามาอันอหย่างเกาะมาอันแบตเตอรี่นะ
พ่วงแบต
ๆพ่วงแบตครับ
พ่วงแบตนะ
พ่วงแบตจังค่อยสตาร์ทได้
ให้ มื้อมื้อวานวันอาทิตย์แม่นบ่มันหาสร้างยากเด้ค่ะนี่
ครับแมน อืม
สร้างเขาก็ปิด อู่เขาก็ปิด
ครับ
จนว่าสิสองทุ่มมาฮอดบ้าน
ให้ให้ว่าฝันนี่นี่ฝันเป็นจริง ฝันว่ารถสตาร์ทบ่ติดเมื่อรุ่นมากกับไปนาคากับสตาร์ทบ่ติดอีหลี
แม่นอยู่หม้องหันจอดอยู่หันอีก
โอ้ยมองเดียวมองเดิมในฝันพร้อมสำคัญที่บ่านี่ฝันนี่ก็สำคัญอยู่ที่ฝันที่เป็นจริงนี่
เออ
เอาเดี๋ยวจังค่อยสรุปกันอีกเทื่อนึงเนาะ
อืมบัดนี้มื้อเช้านี่
มาต่อฝันฝันมื้อเช้านี่เป็นฝันสุดท้าย
ฝันมื้อเช้านี่ เห็นลูกชายมาว่าซั่นว่าว่า
ครับ
แม่ว่าซั่นแม่ไปอยู่นำบ่ว่าซั่นไปอยู่อันพัทยานำบ่ว่าซั่นคันแม่เครียดซีเรียสก็ไปพักผ่อนสมองจักเบิดว่าซั่น
ครับ
อ่าเฮ็ดก็สิได้ยินว่าแม่
เครียดกับงาน
เครียดกับงานกับผ้ากับหยังนี่ล่ะคันแม่เครียดแม่ซีเรียสไปพักผ่อนสมองบ่ไปอยู่นำลูกบ่ว่าซั่น
ครับ ครับ
เอาไปอยู่สิไปอยู่ว่าซั่นสิไปที่เล่นนำอยู่ดอกว่าซั่นว่าคันซั่นก็มาไปนำกันว่าซั่นเอาเป็นหยังคือบ่ลงรถว่าซั่นดอกหิมาลงมาว่าซั่นมาคือสิฟ้าวแท้เฮาว่าจั่งซี้
ครับ
คือสิฟ้าวแท้ลงมาแท้แม่เฮาว่าจั่งซี้บ่บ่ลงดอกว่าซั่น
เอิ้นลงจากรถบ่ลงจากรถ
เอิ้นลงจากรถบ่ลง
อืม
บ่ลงดอกว่าซั่น
ครับ
มันเย็นอยู่นี่มันเย็นเปิดแอร์
ครับ
เพิ่นเอาลูกมานำมานะว่ามันเย็นว่าซั่นอยู่ในนี่มันเย็นบ่ลงดอกว่าซั่นอันมันสิแม่นเลขบ่นี่
อืม
โอเค
จัก
เลขทะเบียนสองอัน
ทะเบียนรถสองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แม่น
ทะเบียนรถของลูกชาย
ทะเบียนรถของลูกชายนะ
ครับ
สองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ครับสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะ
อ่า
บาทนี้กาเพิ่นบ่ลงรถ นั่งอยู่ในรถยืนยันจะอยู่จะอยู่บนรถ
สิอยู่บนบนรถว่าซั่น
ครับ
ก็ของเมียขึ้นมาแล้วของมันยามมื้อเช้าเนาะ
กระตื่น
ก็ตื่นตื่นแล้วก็ลุกเลยล่ะ
ครับ
มันสิตีห้าแล้วเนาะ
อืม
มันเป็นวันพระแล้วนี่นี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นวันพระแล้ว
แมนเป็นวันพระแล้วมื้อนี้วันนี้วันพระอ่าแปดค่ำบ่ครับ
แปดค่ำ
ค่ะวันพระเล็ก
มื้อนี้แปดค่ำ ครับ พระเล็กเนาะเอาบาดนี้กะความฝันกับเราจบแล้วบาดนี้กะ เน้นทำตัวบานนี่
มาวิเคราะห์วิเคราะห์เจ้าของมาวิเคราะห์สิเน้นให้ตัวใดมันหลายตัวพุ่นเนาะ
สรุปวิเคราะห์กันตัวบาน ครับ
มันหลายตัวก็เลยสิเน้นที่เจ้าของว่ามันมันมันเกี่ยวกันนะนะมันมันกับความฝันใหม่ๆมาเกี่ยวกันคันสิลงหมดซุอันมันก็จั่งใดแล้วแล้วแต่
ครับ
FC เพิ่นสิเว้าแหล้วเพิ่นสิคิดเอา
อืม
แต่ว่าเฮาเฮาสิวงไว้ให้มีมีเลขหกหางนี่เนาะที่เฮาสิวงไว้ให้
ครับ ครับแมนครับ
อืม มีเลขหกหาง
เอากะ เอาไปไหนนะโชว์เน้นเน้นพอรวย
นั่นล่ะ
เอาไหนก็ได้จ้ะ
เอาเอาโชว์รถ
นี่เหรอ
เอาทั้งสองอันก็ได้
เออสองอันก็ได้นะ
เฮ้ยตั้งไหน
เอาโชว์เลย
จ้ะ
นี่นี่เหรอคะ
อืม
มาเอาเอาว่างข้างในก็ได้ครับ
นี่อะไรคะเดี๋ยวก้มเดี๋ยวเดี๋ยว
มาข้างใต้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะก้มจมกล่องลงก็ได้
กล้อง
อ่า
เพราะคันถือจะลำบากเกินไปไหม
อืม มันสิลำบากเกินไป
ครับ คันถือจะลำบากเกินไป
อืม
กัให้ว่าทั้งหมดทั้งมวลสรุปแล้ววันนี้เนาะครับ
ได้จ้ะ
ขยับเข้ามาอีก
อันนี้ไม่ถ่ายใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้หายแล้ว
อืมอันนี้ไม่ค่ะ
ชวบโอเคค่ะ อันนี้ที่เห็นสองลายมือนี่คือเขียนสองคนนะคะ ทั้งอ่า คนมีโชคเนาะกับแนนพารวย
ครับ
แต่แนนนี่มีพิเศษใช่ไหมพิเศษ
ค่ะ ค่ะมีพิเศษ คืออันนี้
สี่หนึ่งห้าใช่ไหม
สี่หนึ่งห้าคือรวยไม่เลิกตีค่ะที่ที่ว่าฝันเห็นลูกชาย
เอาเหรอ อ่า
ไม่ไม่บ้านเลขที่
เอ้ยไม่ใช่ อ๋อ
ที่ไป
ที่ที่
บ้านเลขที่สิบสิบห้า
ไอ้มาจอดแต่บอแมนบอแมนบ้าน
หมู่สี่
อ๋อบ้านดงปอเหรอใช่ปะ
นี่ อ่า
ครับ
หรือบ้านไหน
จอดอยู่หน้าบ้านป้า
ครับ
อ่า บ้านป้าน่ะสิบห้า
ครับ
ของเฮาน่ะสี่สิบเอ็ด
อืม
อ่าสี่หนึ่งบ้านเฮาน่ะสี่หนึ่ง
ครับ อันนั้นรวยมาเลยก็ได้จับซีหนึ่งหาไว้
ใช่
อ่า
นะครับ
ค่ะ
อ่ะบาทนี้กะให้ว่า ไล่ตั้งแต่ฝันแรกเลย ที่ย่าเพิ่นเอา
เอาเอาเอากระดาน
กระดานชนวนเขียนตัวเลขโซโยนให้ว่าเข้าไป
อ่า กระดาน
เอาคือผ้ากันปึกกันนะแท้ <laughs> กระดานดำ
กระดานดำมาละ
กระดานดำนะครับ
เป็นโยนมาให้เบิงเพิ่นโยนมาให้
อืมมีเลขทั้งหมดเจ็ดคู่
อ่า
ค่ะ
นะครับหาเจ็ดอยู่ข้างบน
มันก็มาแต่แรกๆคนเนาะหลายโตเนาะมันสัวสิฮอดมือสิออกมันก็หลายแล้ว
ครับ หลายโต ครับ แล้วก็มีห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ที่อยู่ในกระดานดำเป็นตัวเลขอยู่ในกระดานดำ
แมนแมน
ครับ หลังจากนั้นก็มาฝัน ฝันว่าญาบอกว่า อ่าฝนสิตกบอกให้ไปเบิ่งเขาอยู่หน้า
แมน
ก็เลยขับรถอีเขียวนี่แหละไป
แมน
สามเจ็ดศูนย์ห้านี่เนาะทะเบียนรถสามเจ็ดศูนย์ห้าไปถ้าไปพ่องู
แมนอ่า ง้องูปิงรัดข้องู
ปิงรัดคองู งูกำลังแลบลิ้นแคลดแคลดอยู่
อ่า แล้วแล้วสิตาย ตายแล้วก็ตายแล้วแนนไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย
เออ ครับ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ยังไม่รู้เลยนะปิงรัดคองู
เออ
ปิงรัดคองูงูจะตายแลบลิ้นแล้วแลบแพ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 บเนี่ยงู
เออ
ชอบ
เออ
จะตาย
ตรงที่คนมีโชคอะแลบลิ้นแคลดแคลด
<laughs>
อ่ะ
แล้วทีนี้ป้าก็เลยเอาไม้ไปตี ตีปิงน่ะ
ค่ะ
เออ
ตีปิงแล้วปิงก็ตาย
ค่ะ
งูก็สลัด สลัดออกจากปิง
หลุดออกจากปิง
หลุดออกจากปิง ปิงตายแล้วแลบลิ้นออกมาแทนงูนะทีนี้อ่า
สรรหาเห็นลิ้นปิง
เออ นี่แหละ ปิงมีลิ้น
เออลิ้นมัน
เอองงมาก
เออ
ยาวๆออกมานะเราก็เลยมาเออมันก็เลยมาตีเป็นว่าไอ้
แปลกอีหลีครับ ครับ
แปดหนึ่งแปดเอ้ยหนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ดครับ ตีเป็นเลขหนึ่งแปดเจ็ดบานี้
อื ม
อ่า
ป้าได้ว่ามันแปลก ปิงยังคือแลบลิ้นปิงมีลิ้นได้จังได
เออปิงยังคือแลบลิ้นคันเช้าสิตีปิงแปดที่ซื่อมันกับมี
เออ
อืม
ในวิเคราะห์นี่แล้วสินะ
ครับ
อ๋อ
ก่อนหน้านั้นก็เลยวงที่แปดหนึ่งไว้ก่อน
อ่า
ตอนนั้นเน้นแปดหนึ่ง
แมน แมน
ค่ะ
นะครับ ที่ฝันนี่เป็นฝันที่แปลกๆก็เลยมาเน้นตรงนี้
อืม อ่ามัน รวมรวมแล้วนี่ มันจากฝันนะวะ
ครับ หลายฝันเด้ดิ
หาฟันหกฝันแล้วนี่นี่
ครับ
ค่ะ
อ่า ก็คือสีคือสีจบแค่นี่หรอกเบางส่ง
ฝันเยอะมาก ค่ะ จบแค่วันพระใหญ่เอ้ยวันพระนี้นะคะ
อืม
อ่า
เพราะว่าป้าจำได้ไหมคะ ที่ที่ยายมาบอกว่าวันพฤหัส วันประหัส
อ่า
ก่อนที่จะโยนกระดานฉนวนให้
อ่าอ่า
ครับ วันพฤหัสเอานี่วันพฤหัส
วันวันวันพฤหัส
ครับ
อ่าใช่ค่ะ
เอานี่วันพฤหัสนะว่าท่าน
ครับ ซึ่งก็คือตรงกับวันหวยออกนั่นแหละพฤหัส
อืม
ใช่ตรงวันหวยออก
นี้แหละ
อ่า อ่า
ใช่ก็คือวันพระเนี้ยก่อนหวย
มันเป็น
อืม
ออกแล้ว
มันเป็นฝันแรกใช่ไหมอันนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ บ้านนี้ต่อมามีเลขห้าหนึ่งนี่ ผมจำบ่ได้แล้วฝันนี้ ที่เข้าไปหาหนึ่ง
หาหนึ่ง เอาหาหนึ่งนี่ เอากะอันกะที่รถไปจอดนั่นที่มันได้เข็นนั่นเด้ที่ว่าเป็นฟังเขามาอันอีหยังอันนั่นนะอยู่นาคานั่นนะบ้านเลขที่หา
ครับ
วันเลขที่อะค่ะ
บ้านที่หาหาหนึ่งหาหาหนึ่ง
ครับ
บัดนี้ลูกชายมาจอดกะหนึ่งหาคือกัน มันสิเป็นเลขตัวเดียวกันนะนะ
ครับ เป็นหนึ่งหามันบ่บ่มันสิมีอีกฝันหนึ่งอยู่ก่อนหน้านั้นที่มีเลขหาหนึ่งนี่เพราะว่าเลขหาหนึ่งนี่เขียนไว้ก่อนหน้านั้น
ไม่ตีหัวเนี่ย
อืม
เออไม่ตีหัว
อันบ่เออไม่ตีหัวปิงนะบ่
เออมาบ่ไม่ตีหัวปิง
โอ้ยอันอันอัน
ค้อนทุบหัว
เออเออคันอันอันอันคันอันสิพากันเซ่แล้วเด้น่ะนะมันบ่อ่า
เอ อเสียแพ้กันซี่แล้ว
อันเมื่อนั้นอัน
เมื่อนั้นด้วยไม่เลขเข้ามา
รวยบ่เลิกมาอ่ายามมื้อเช้ามาก็เลยว่าแน่ๆๆว่าซั่น
อ่า แล้วก็มาตีฝัน มาตีฝันตัวนี้
ความสิพากันเซ่ลงเลิกนี่นี่ว่าซั่นลงเลิกก็นี่ค้อนกูสิเอาอันตีหัวเอาดิว่าซั่นอ่ากูสิเอาเอาไม้ไม้มันเป็นไม้มันบ่อ่า
ครับ ตีหัว ครับ ครับ เดี๋ยวคอนตีฟาดหัวคอนฟาดหัวเอาดิเออ
เออสิค้อนมาฟาดหัวเอานี่ว่าซั่นบัดนี้มันได้มาตรงกับกับที่รถอันไป
ครับ
อยู่บ้านนั่นแล้วก็ลูกชายก็มาบัดนี่จังสิว่าจังใดก็เลยเฮาก็เลยเออ
ครับ ครับ ก็เลยได้เลขหาหนึ่งมาตั้งแต่ตอนนั้น
มันหลายมันสามฟันนี่ใส่กันมันก็เลยมามาลงหาหนึ่ง
ครับ
มาสังเกตเบิ่งดีๆเด้อรถท่านเขียวนี่ฟันสามเขียวนี่
ครับ
มันอยู่ในหนีมาแล้ว
แม่นบัดที่นี่ไปติดตอนที่ว่ามันติดนะเขาเข็นให้อะมันมาได้บ่หันรถนะ
มาได้
คือเขายุ่งให้แล้วก็ติดตึมรถ
แมน
ของหนูได้นะของแม่โอเค
แบบเมื่อคืนนี่ก็เมื่อวานนี่ยามมื้อแลงนี่ก็ไปตายอีหลีก็ไปแบดเมิดอีหลี
ครับ
อืม
เอามานี่กาหนึ่งสองนี่กามาจากนี่แหละบ้านเลขที่หนึ่งสองหนึ่งบ้านเลขที่อ่า
หนึ่งสองหนึ่ง บ้านเลขที่อันที่ว่าอันไอ้นางนะ
นาง ครับ
อ่า
บ้านเลขที่คนซื้อนาง
อืม
นะครับเนาะแต่ว่าบ้านเลขที่ที่ถามตอนในฝันนี่หนึ่งศูนย์เจ็ดเขาบ่ได้เขียนไว้เนาะ
อ่าเฮาบ่ได้เขียน
ครับเพราะว่าเจ็ดศูนย์ก็อยู่นี่แล้ว
มันมีมันมีในนี่อยู่แล้วหนึ่งเจ็ดมันก็มีอยู่แล้วอันสินะ
ครับเจ็ดหนึ่งก็อยู่นี่ ครับ
เฮาก็เลยบ่ต้องเขียนอีก
ครับบ้านเลขที่หนึ่งสองหนึ่ง
อืม
นะครับ แล้วก็ทะเบียนรถของลูกชายก็คือสองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อ่าสองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ครับ นี่คือตัวเลขทั้งหมดเลย
ทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ย
จังว่าผมคืดยากอยู่นี่ถ้ามารอบหน้าสิเขียนใส่หม่องใดเห็นนี่เดี๋ยวนี้
บ่ต้องมาบ่ต้องมาจบเอาเท่านี้ละมันได้แล้วนี่นะมันอยู่ในนี่แล้ว
ว่า
เออ
จบที่ตรงนี้นะคะ
จบที่ตรงนี้แล้ว
จบตรงนี้ที่เธออ่า
อ่า อ่า
กะบานี่หลังจากวิเคราะห์นั่งวิเคราะห์กันอยู่พ่อประมาณนั่นพอสมควร ครับ ก็เลยได้ทั้งหมดที่วงสีแดงๆนี่แหละครับ
อ่า
ค่ะ
ครับ ปัาดวงเฮงเน้นหกหางนี่ครับห้าแปดเจ็ดแปดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งและหนึ่งสอง
อืม
นี่คือตัวที่เน้น
แน่น
ค่ะ
ครับเน้นให้ ส่วนตัวอื่นๆ เนี่ย ผู้ใดมักก็เลือกจับเอาเอง
แม่นเลือกจับเอาเองบ่จักจับกะเป็นไดเซ่นี่
เอาไปแนมดูนะคะเอา
เอาไป
ครับ
ไปดูเป็นส่วนเป็นประกอบ
อ่า
ครับ
เนาะ
อ่า
ในการตัดสินใจ
อันนี้ให้บอกบ่ได้การันตีว่ามันสิออกคักๆล่ะเออ
พิ ครับ พิจารณาวาสนาไผมันเนาะผมว่ามันสิมีอยู่ดอกเลขนะอยู่ในนี่ถืออยู่
อ่า เจ้าของก็มามีมักอยู่บ่
เออเบ้ากับเบ้าครับป้าแปดงวดนี่บ่เฮอน้ำเลขแหม
ม่วนนี่ติ
ซื้อๆอยู่แหม
มันยาก คือเฮานี่ล่ะ คือเฮาเที่ยวบังหัน
ยากเมื่อคืนนี่ผมสลบตั้งแต่สามทุ่ม
อ่า
นอกกลางอากาศได้เมื่อยแห้งเพราะว่าเมื่อคืนก่อนนี่ ตอบไล่ FC ฮอดเกือบตีสาม
อ่าคันเฮางวดบางหันเฮายากเฮาคิดเฮายากเลยเฮาเลยบอกว่าเฮาสิบ่ซื้อหวยแม่นบ่
ครับ
โอ้ยบัดผู้ใดได้น้องแน่นเนาะน้องแน่น
อืม
น้องแน่นได้
ฟุกค่ะฟุก
คันแม่นเฮาซื้อเฮาก็ได้คือกันงวดบางหัน
ครับสี่หนึ่งหนึ่งอ่ะตีหนึ่งหนึ่งอ่ะตี
11 น่ะเออ 411น่ะ เพราะว่ามันเป็นเลขมักอยู่แล้วกัน 10
ฝันจะคล้องกับฝันกับฝันอยู่
อ่า
ฝันว่าเลขออก
10 11ไฮโลมันก็อัน641แม่นบ่มันก็มีชื่อ
หกสี่เอี่ยว
หกสี่หนึ่ง
บัดนี้ เฮาก็คิดว่ามันมาย่ำมาย่ำใส่กัน อัน หกสี่เอียวน่ะมันมันมีสี่หนึ่งแมันบ่
ครับ แมนครับ
บัดนี้ผู้หนึงว่าผู้หนึงว่าสิบเอ็ดไฮโลแมันบ่มันหนึ่งหนึ่งมันสิเป็นเลขสามโตเนาะผู้หนึงย่านย่านเฮาผาดจังซี่นะอู้ยสลาดที่สุดหลานสาวฉัน
สิบเอ็ดไฮโล ครับ แมนแมนแมนไฮมาทั้งสามตัว อืม
คนน่ะพอใจแห้งหลายถูกใจ
นี่ละว่าเบิ่งงวดนี่ละบาทนี่
อืม
ว่าผู้ใดสิจับถือ
เอาแนมแนมไปคันว่าหลายก็เอาตัวที่เจ้าของมากๆโลดอยู่ในนี่ล่ะ
ครับ
คิดว่านะ
เอาก็ชัดเจนแล้วล่ะ เนาะเอาตัวถ้าเกิดว่าว่ามันหลายก็เอาตัวที่วงสีแดงๆ
จ้ะ จ้ะ
นะครับ หรือถ้าบ่มักที่วงแดงๆก็มักตัวไหนก็เลือกจับเอาเอง
จ้ะ
ครับก็ยี่สิบสองนาทีแล้วตอนนี้
ค่ะ โอเค
อ่ะบัดนี้ก็อ้าวขึ้นมา
มิสออดา
Miss ออดัสอีกรอบหนึ่ง
เอาคือว่าสิไปขายของไปขายของอยู่ไสก่อน
ไปขายอยู่ อั่น อยู่นาคาล่ะ
ขายหยังค่ะขายหยัง
ครับ
ก็ขายผ้านี่ล่ะ
โอ้ขายผ้า
ค่ะ
ขายผ้าขายเสื้อขายผ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อเด้อ
บ่
ครับ
ค่ะเด้อ
บ่มันเป็นผ้าหยังผ้าตัดหรือผ้าจั่งใด
บัดนี้
ผู้ใด
ตัดเองตามไซส์
ผู้ใดมีผ้าส่งมาให้ตัดก็ได้
อ๋อ
อืม
เราเรารับตัด
หลับตัดพร้อม
รับตัดมันก็สิราคาหนึ่งอ่า
ครับ
ราคาตัดก็สิราคาหนึ่งแล้วก็ผ้าเราก็มีขายเราก็สิไลฟ์สดขายคือกัน
เอาเอาบัดนี้นี่แหละที่ผมอยากถามที่ว่า ขายนี่คือร้านอยู่ที่นาคาแม่นบ่ครับหรือจั่งใด
เราสิขายอยู่บ้านเรานี่มีเน็ตแล้วเราสิ
อ๋อจะขายอยู่บ้าน
อ๋อค่ะ
ขายอยู่บ้าน
ตอนนี้ติดเน็ตแล้วแม่นบ่ครับก็เลยจะไลฟ์สด
ติดเน็ตเรียบร้อยแล้ว มีไลฟ์สดขาย
ผ่าน Facebook
ค่ะ
Facebook ของปัาดวงเฮงมิสออดานี่เฟซใดครับบัดนี้
ค่ะ
เฟซไอ้อะไรนะ
ชื่อว่าจั่งใด
อะไร
ไอ้
เลขาทำ
ถามถาม
New Year
เลขา
เลขา
New Year นะ คะ
New Year
ค่ะ
อ๋อ New Year
New Year ผ้าไทย
อ๋อ New Year ผ้าไทย
New Year เสื้อผ้าไทย
เอาซื้อร้าน เอาซื้อร้าน
ค่ะ
อืม
ก็เสื้อผ้าก็จะเป็นสไตล์ที่คุณป้าตัดเองเลยนะคะ
ใช่
ออกแบบเองนะคะ
คือว่าผ้าเราตัดไปเยอะแต่ก่อนเปิดร้านอยู่ที่นาขานะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้มันโควิดมันอะไร อ่า มันก็เลยยกเข้าบ้านหมดอืม
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาก็ขายอยู่ตามบ้านกันนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บ้านก็ไปง่าย
บัดนี้เสื้อผ้านี่เน้นไปในอ่า ช่วงวัยใดครับ
ทุกวัย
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 ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ทั้งผู้ ผู้ชายไม่ค่อย ไม่ค่อยทำ
บอกผู้ชายไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าสตรี
เออเสื้อผ้าสตรีผ้าฝ้ายผ้าไทย ผ้าไทยทุกแบบนี่แหละ
ค่ะ
มีผ้าไหมนำบ่ครับ
ผ้าไหมก็มี
ผ้าไหมก็มี
จ้ะ
ผ้าฝ้าย ผ้าไทย ผ้าไหม
อ่าใครมีผ้ามีอะไรที่ซื้อไว้ก็ส่งมาตัดได้
ส่งมาตัดกับ
ค่ะ
อืมใช่
ปัาดวงเฮงได้เพราะว่า
วัดวัดตัวมาแล้วก็
ให้ว่าก่อนที่สิมาเฮ็ดได้ขนาดนี้บ่ธรรมดา
ค่ะ
ไปเรียนมาโดยตรงเลยเด้ เรียนหยิบผ้าอยู่สมัยที่เขาไปเรียนอยู่ที่อุดร
จ้ะ แม่น
นะครับ เรียนอยู่หลายปีอยู่
เรียนอยู่หลายปีอยู่
ครับ แล้วก็อยู่ในวงการนี้มาให้ว่า
อัน
ตลอด
เรียนคู่กัน เย็บผ้ากับเสริมสวย
ครับ
ค่ะ
อ่า แล้วตอนที่มาหากินนะคะเขาก็เลยว่าผ้านี่เขาเฮ็ดยามใดก็ได้
ค่ะ
ครับ
อืมเขาเฮ็ดกลางคืนเขาเฮ็ดเงียบๆก็ได้จังซี่นะ
ครับ
เขาก็เลยเน้นทั้งผ้า
อืม
เสริมสวยเขาก็เอาไว้ที่หลัง
เอาไว้ที่หลัง
เอาไว้ที่หลัง เพราะว่า
เซิร์ฟ
เพราะว่ามีมีลูกค้ามาคอยสิได้แม่นบ่เสริม
ครับ
ค่ะ
สวยอันนี้ผ้ามาเขาไม่ถิ่มกองไว้กองไว้เขาอยากเฮ็ดเขาก็เฮ็ดได้
เฮาเฮ็ดได้เลย
จ้ะ
ครับ ส่วนเสริมสวยนี่ก็เสริมให้เจ้าของไปซะก่อน
ค่ะ เรียกว่ามาที่นี่สวยจบครบที่เดียวเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าออกแบบป้าได้หมด เรียกว่าเป็นช่างถือว่าเป็นห้องเสื้อได้เลยนะคะอย่างนี้เนาะ
อ่า
นะเพราะว่า pattern อะไรทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ทำเองค่ะ
ครบครัน
ทำเอง
ครบวงจร
อืม
อ่า ที่แขวนอยู่ข้างบนนี่ก็
ไอ้ไอ้นี่ยังยังบ่
เพิ่นสั่งบ่ครับหรือจั่งใดอันนี้
อันนี้ อันนี้ของเฮาเฮ็ดไปขายนี่ล่ะแต่ว่ามันยังบ่แล้วยังบ่เสร็จอืมยังบ่เสร็จ
อ๋อเฮ็ดไปขายแม่นบ่ครับยังบ่เสร็จ นะครับ เดี๋ยวนะครับ
อ่าเฮาก็ขายส่ง
ให้ดูใช่ไหมคะ
ขายส่งก็ขาย
อาจอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ
ใคร จะรับไป
อาจจะไม่ค่อยชัดนี่นะคะ
ขายก็ขาย
จะเป็นเสื้อแบบนี้เดี๋ยวหนู
นะครับ
อันนี้มันยังไม่เสร็จนะคะ
จะให้ดู
ยังไม่เสร็จนะครับอันนี้คือกำลังตัดแต่
ยังไม่เรียบร้อย
นี่
ยังไม่เสร็จนะครับ
ก็จะเป็นเสื้อผ้าสไตล์นี้
กสิประมาณ
ทุกสไตล์ค่ะทำได้หมด
ได้หมดทุกสไตล์แต่ว่าตอนนี้ที่มีขาย
แต่ว่าที่คิดตัดที่ตัดเองแล้วก็ที่เอาเอาเอามาขายเดี๋ยวหลักก็จะเป็นที่มีอายุแน่บ่ครับ
ค่ะ
เป็นเสื้อผ้าผู้ใหญ่
แบบ เสียฝาผู้ใหญ่ไปทำงาน
อ่า เสื้อผ้าผู้ใหญ่วัยทำงานและ
ไปเกษียณ
วัย วัยเกือบเกือบจะเกษียณนะครับ
ตามอายุมิสออดาร์ค่ะ
เน้นเน้นพวกที่ กระเป๋าหนักๆ ไว้คนมีอายุอะกระเป๋าหนักนะ
ค่ะ
ครับ เพิ่นเพิ่นเอาเหรียญใส่หลายครับ
คนมีอายุหน่อยๆนี่คือ
ครับ
เริ่มมีตังค์แล้ว
อ่า อันนี้คือบ่แพงครับผมตัวหนึ่งก็สิประมาณ10 20บาทนี่แหละป้าเพิ่นบ่ขายแพงดอก
อันนี้ราคาดีเรายังมีราคาไอ้นี่อยู่อ่าบ่ไม่แพงหรอก
เอ้ย
อ่า
ค่ะ ก็เดี๋ยวติดตามทางไลฟ์สดผ่าน Facebook
ค่ะทางไลฟ์สดอืม
เฟซบุ๊ก
นะคะ ค่ะ
New Year
New Year
ผ้าไทย
ผ้าไทย เอาเขาก็เขียนเนี่ยเป็นอย่าง New Year ผ้าไทยนี่เป็นยังไง
มีหลายเพจดิ มีหลาย มีหลาย
มีหลายอัน
อ่า มีหลายอันอยู่เดี๋ยวสิค่อยสิเว้าสู่ฟัง
ค่ะ
ครับ New Year นี่
นะอ่า
New ภาษาไทยบ่ครับ
นิ้วนิ้วนิ้วภาษาไทยค่ะ
บ่นอหนูสระอีวอแหวนนี่เนาะ
แมนค่ะ
New ยอเอียเยียครับ
แมน
New Year ผ้าไทย
ค่ะ
นะครับเป็นภาษาไทย
ท่านนั้นภาษาต่างประเทศนี่ป้าก็บ่ค่อยถนัดนะบ่บ่ถนัดปานใดเมียเมื่อพุ่นละ
ครับ อืม ครับ
เมียเมื่อพุ่นละ
ภาษาต่างประเทศเนาะ
ภาษาต่างประเทศ
เอาโอเคครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขก็สรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
มือนี้ก็เป็นมือสันวันดีวันพระพร้อม เปิดตัวเปิดโฉมเผยโฉม
เปิดเผยเออเผยโฉม
ป้าดวงเฮงนะครับ ได้ยินแต่เสียงไอซี่ก็ว่าเสียงมวนแท้ อยากเห็นหน้าเด้อยากเห็นหน้าเด้
เสียงแหลมๆเนาะ
ค่ะ
บ่แหลมดิ
เสียงเฮาเสียงแหลม
มี FC ท่านหนึ่งบอกว่า พ่อแต่งเพลงว่าสั่นอยากให้ป้าดวงเฮงกับรวยไม่เลิกร้องว่าสั่น <laughs> ขอโทษนะครับ รวยไม่เลิกผ่านเวทีดังมาแล้วนะครับ อันดับหนึ่งด้วยนะครับ
อันนี้จริงเหรอ
ๆอืม
จริงหนึ่งรวยไม่เลิก
ว่าไป
สมัยก่อน
จริงเหรอทำไมเวลาร้องเพลงดูนะกลัวน่ากลัว
ผ่านเวทีใหญ่มาแล้ว รวยไม่เลิกสมัยปูนนะครับ แต่ว่าบ่เดินต่อซื่อๆเพราะว่าบ่มักคนหลายบ่มักวุ่นวายนะครับรวยไม่เลิกผ่านเวทีร้องเพลงเวทีใหญ่มาแล้ว ได้ที่หนึ่งป้าดวงเฮงผ่านการประกวดเวทีการประกวดมิสออรัสได้อันดับหนึ่ง
เวที มีโซดา
แต่กับบ่เดินต่อสายทางนี้
ค่ะ
นะครับ มาอยู่แบบเงียบๆ อ่ะโอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็รบกวนป้าซ้ำนี่ล่ะสิได้เฮ็ดเวียกต่อ <laughs> ขอบคุณคร
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุ
ับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ณค่ะ
ฟอยไปไก่เลยมือนี้